สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Tom Jerry Chase นะฮะครั้งนี้ไม่อ่านผิดแล้วนะไม่อ่านผิดแล้วนะอ่านถูกแล้วนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยครับเราจะมาเปิดบัตรความรู้กันนะ ดองไว้แบบ โคตรเยอะโคตรเยอะบอกเลยว่าโคตรเยอะ เราจะตามล่าหาการ์ดใบนี้กันนะฮะได้ยินว่าได้ยากนักยากหนาใช่ไหมนี่นะครับเราก็มีอยู่ 4,400 นะฮะ โอเคไปเลย ใบแรกยังไม่การันตีนะไม่มีการันตีนะฮะไป โอลาตะเวนมีนะฮะ ไปต่อ โอ้ ขึ้นการันตีให้หน่อยเถอะ สักใบก็ยังดีเฮ้ยการันตีการันตีท่านผู้ชมเอ้ยเอ้าการสีม่วงการสีม่วง เอ้ย โอ้โห ข้างๆนี่แบบเกลือหมดเลย การันตีแค่ใบเดียวไม่นะต้องได้มากกว่าหนึ่งใบต้องได้ใบนั้นต้องได้ใบนั้นต้องหาใบนั้นให้เจอท่านผู้ชม ต้องได้ใบนั้นต้องได้ใบนั้น เปิด โอ้ โอ้โห ท่านผู้ชมเค็มหรือว่าเครม ไม่นะต้องได้ต้องได้ท่านผู้ชม การันตีหน่อยเฮ้ยขึ้นการันตีอีกสักครั้งนะ ขึ้นการันตีอีกสักครั้งนะ ขอร้อง การันตี ไม่นะโอ้ยได้มาแค่ใบเดียว 4,400 ค่าความรู้หมดไปเลย ได้มาใบเดียว ปิดประตูแรงๆหลังปิดประตูจะเพิ่มความเร็วชั่วขณะและสามารถทำให้ผู้เล่นที่อยู่ใกล้ประตูทั้งหมดเด้งกระเด็นได้โอ้โหเกินนะผู้ชม การ์ดฆ่าเพื่อนจะชัด ได้ใบนี้มาใบเดียว โคตรเกลือไปไหนๆก็เกลือแล้วเซ็ง ไปเล่นกันให้ดูสักตาแล้วกัน สงสัย 4,400 ค่าความรู้มันคงจะยังไม่พอสินะ เอ้ยมาเลยฮะ จับคู่นี่โรบินฮูดของเรา แหมตัวผิวไหวทางใส่น้ำ มาเลยครับ เด่นสุดในรอบนี้ก็เป็นเจอรี่ original ของเรานะ skin แฮกเกอร์เนี่ย ไปเลยครับ เราจะไปหาเค้ก EXP กันข้างบนหนึ่งก้อน ข้างบนหนึ่งก้อน ฝั่งซ้ายน่าจะมีปะมีเปล่า ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยไม่ได้ขน EXP สักก้อนเลยท่านผู้ชม โอ้โห มาเดินเล่นนะบอกเลยว่ามาเดินเล่นนะ อย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมา อย่างเซียนปลาอย่างแม่นนะผู้ชม มาเนี่ย ปลาแม่นมากตัวนี้ แป๊บนะอัพ2 1ไปก่อน ปุ๊บเอ้ยนวมเหรอ มันจะชกเรามันจะชกเรา มันจะชกเราไปดิครับ แมวตรงไหนวะ เฮ้ยนกนี่มันอันตรายนะเนี่ยตัว ทางนี้นกอันตรายทางนี้นกอันตรายดูมันไล่เอาท้อนครุบผม แหม ไปไกลเลยนะ อย่าคิดจะเข้ามาใกล้แป๊บหนึ่งนะ ขอชิดไปก่อนแล้วกัน ไป ดัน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  มันไล่เพื่อนเรามันไล่เพื่อนเรา ต้องส่งสัญญาณให้ระวังฮะ <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย ดันเสร็จสักก้อนก็จะพอใจเป็นอย่างมาก นกนกอย่านะนกอย่านะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใจเย็นใจเย็น อย่าทุบนะน้องชายอุ้ย โดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยแต่เพื่อนเราช่วยฮิวอะเพื่อนเราช่วยฮิวอะ เอาเพื่อนคว้างไปสิ เดี๋ยวก็ตายหรอก อย่างงี้แหละถูกต้องถูกต้องที่สุด ถูกต้องที่สุดฮะไปเลยครับ ครับอึ๊บอุ้ยแป๊บนะเอ้ยเอาคว้างดิ นี่แหละหายแล้ว มันคือวิธีการแก้ทางไอ้ตัวนี้นะฮะเวลามันใช้ skill หัวใจนั่นนะฮะ แบบจุ๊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 บอะไรประมาณนั้นแหละให้เราโยนของที่มันแบบมีคมนะที่มันบาดเท้าเราได้นะฮะมันจะทำให้ตัวเรา stun นะฮะ แล้วก็ทำให้มัน หยุดทำ damage เลยแหละนะฮะ เฮ้ยแป๊บเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน อันนี้เพื่อนเราโดน ช็อตนี้เพื่อนเราโดน ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนแล้วเพ่นเลยครับ อุ้ยเหยียบกับดักหนูสวยทุกตาเลยตู จะตีเหรอจะตีเหรอจะตีเหรอคิดผิดคิดใหม่ได้นะฮะ คิดผิดคิดใหม่คิดผิดคิดใหม่บอกแล้วคิดผิดคิดใหม่ แป๊บแป๊บ ปั๊บหยิบมาหนึ่งก้อน กดจุดชนวนปาไปปาไป โดนปะวะไม่โดนไม่โดนระดับเราแล้ว ต้องปาใส่นกเท่านั้น <laughs> อะไรวะเนี่ยอย่าทำเป็นเซียนอย่าทำเป็นเซียน อย่าทำเป็นเซียน อุ้ย อุ้ย อุ้ยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าตามทันก็ตามมาตามทันก็ตามมา ตามทันก็ตามมา หยิบซ่อมมาเอาซ่อมไปทิ่มตูด ไปเลยครับ จุ๊บ โดนไหมเนี่ยโดนด้วยว่ะโดนเปล่าโดนเปล่าวะ เอ้ยคือมันหัวใจทั้งสองคนเลยมันแทบจะสับสนนะเนี่ยแต่ว่ามันหัวใจแตกต่างกันนะลักษณะหัวของหัวใจนะ โอเค ไปเลย เอ้า วืดอีก เวรกรรม ไอ้บ้าเอ้ย ควงวืดไปได้เรา อยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องตามมานะ ไม่ต้องตามมา ไปเลยครับ อะไรวะเนี่ย นี่คือ skill อะไร ก๊อกน้ำอะไรยังไง เราต้องไปดันชีต ต้องไปดันชีต ไปช่วยเพื่อนดันชีต ไม่ได้ เราต้องไปเซ็งซ้ำสองฮะ สุ่มการ์ดแล้วไม่ได้ไม่พอ ต้องไม่แพ้ อุ๊ย เวรกรรม เวรกรรมเอ้ย ไปต่อ ตรงนู้นไม่ได้ ต้องทางนี้เท่านั้น ทางนี้เท่านั้น ทางนี้ทางเดียว ทางเดียวเท่านั้น ไปเลย ไปเลยครับ อุ้ย โดนน้ำยา โดนน้ำยา โดนน้ำยาอีกบักค่า อุ้ย มันเล่นสับสนกันหมดเลยท่านผู้ชม โอ้โดนเลยวะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยฮะ ลุก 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 แป๊บเดียวลุกก่อน ลุกก่อน ลุกก่อน ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน บอกเลยว่าลุกขึ้นยืน ตอนนี้นะครับ เราก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิดประตูเป็นที่เรียบร้อย ต้องไป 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 ต้องไปเปิดประตูก่อน ต้องไปเปิดประตูก่อน เฮ้ยเพื่อน แล้วเพื่อนเราอะ เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อน ผมไปช่วยเพื่อนก่อน ให้พวกนายดันประตูไป เราไปช่วยเพื่อนก่อน มาทางนี้เลยเพื่อน โห เกิน skill มันก็เกินไปตัวเนี้ย3 นาที 3 นาที 3 นาทีของจะมีของให้กิน เยี่ยม มีของให้กินนะท่านผู้ชม ลุกขึ้นยืน ลุกขึ้นยืน โอเค ไป โอเคหน่อย รู้สึกโอเคมาหน่อยนะฮะ อ๋อ กินของแป๊บ อุ้ย ดาวอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่นะ ไม่นะ ต้องไม่บิน ต้องไม่บิน ท่านผู้ชม ต้องไม่บินนะฮะ ให้เพื่อนมาช่วยก่อน ให้เพื่อนมาช่วยก่อน ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน เอ้ย thank you thank you thank you and you thank you and you โอ้ดาว เอาไม่ได้ดาวนี่หว่า เรียกว่า stun นี่หว่า ต้องเรียกว่า stun ต้องเรียกว่า stun เฮ้ยแป๊บ กินแป๊บนึง2 นาที 2 นาที อีกแป๊บเดียว ขอเวลาอีกไม่นาน ขอเวลาอีกไม่นาน อีกไม่นานจริงๆ อันนี้ไม่นานจริงๆนะ ไม่ได้นานจริงๆนะ ออกไปเลยครับ เพื่อน ออกเลยเพื่อน เอ้ย ส่งการต่อสู้แป๊บนึง ชนะแล้วนี่หว่า โคตรเดือด บอกเลยว่าโคตรเดือดนะฮะ ดูจะเจ็ด โอ้ แต้มเราอยู่ที่ 2,600 นะฮะ ไม่ได้น้อยที่สุด แต่ก็เกือบน้อยที่สุด <laughs> อะไรวะเนี่ย ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครที่ชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปเลยครับ บ๊ายบาย